สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มื้อนี้เรามาอยู่ที่หน้าหนองพุกอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาทำการ ปลูกหญ้านะครับ หญ้าแปลงนี้เราจะใส่ ลูซี่นะครับหญ้าลูซี่คือเก่า ในการปลูกนะครับ เป็นหยังต้องปลูกไม้สุปีเพราะว่า เฮาบ่ได้ปิดแปลงนะครับเฮาปล่อยงัวลงลงลงยองนะครับ หญ้ามันก็เลย บ่ทัน ต่อความต้องการที่เฮาจะใส่นะครับมันก็เลยต้องปลูกใหม่ทุกปีนะครับ เนื้อที่ประมาณสามไร่นะครับ ใส่ในหญ้าที่สั่งมาตอนนี้ก็คือ สิบหกกิโลนะครับ ปกติก็จะใส่ประมาณสิบกิโลนะครับสิบกิโลสิบสองกิโลนะปีกายนะครับ ปีนี้เฮาก็เลย จะว่านหนาจักหน่อยนะครับสั่งมาสิบหกกิโล ได้ในหญ้ามาแล้วนะครับพอดี ประจวบเหมาะกับฝนตก สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฝนตกทั้งสัปดาห์เลยครับฝนตกเกือบจะทั้งอาทิตย์เลย ดินมีความชื้นเหมาะสมนะครับแล้วก็มีแดดแล้วตอนนี้นะครับ ก็เลยมื้อนี้ก็สิทำการว่านในหญ้านะครับว่านแล้วก็ใส่รถไถน้อยคลาดนะครับ คลาดกบ ขี้ดิน ทีนี้เขาต้องวางแผนดีๆนะครับเพราะว่าได้ยินข่าวว่า สภาพอากาศมันจะบ่คือเก่านะครับ มันสิเกิดภาวะอหย่างลานินญาบ่ครับ ปีก่อนปีกายในเอลนิโญบ่ อันนี้สิเป็นลานินญาฝนที่ทิมช่วงนะครับ แปลงนี้บ่มีระบบน้ำนะครับใช้น้ำฝนล้วนๆใช้น้ำฝนล้วนๆเลยนะครับในการ บำรุงดูแลรักษา ก็เลยเอาบรรยากาศเอาสภาพพื้นที่มาให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ในการปลูกหญ้า ลูซี่นะครับ พันธุ์หญ้าก็ได้มา นี่นะครับ ก็สิทำการว่านนะครับว่านค่อยๆว่านเป็นหนาเป็นหนาไปแล้วก็ใส่รถไถหน่อยคลาดนะครับ ในการกบ ขี้ดินนะครับให้หญ้า ให้หญ้าอยู่ใต้ดินนะครับ ก็สิเอาพัฒนาการ หญ้าอายุช่วงต่างๆมาฝากพี่น้องป้องไปนะครับผู้ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ สุผู้สุคนนะครับผม มือนี้ขออนุญาตเทศงาน ต่อนะครับสิว่านหญ้าแล้ววันนี้สิว่านในหญ้าแล้ว มือนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ